ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Amuletpura ค่ะ สำหรับคลิปในวันนี้นะคะ เรามีด้านมืดด้านสว่างของ 12 นักษัตรมาเล่าสู่กันฟังค่ะ แต่ก่อนที่จะรับฟังเรื่องราวดีๆ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe และกระดิ่งติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ คำว่า ในดีมีเสีย ในเสียมีดี ก็ยังคงใช้ได้ในทุกเรื่องราวของชีวิตนะคะ ไม่เว้นแต่เรื่องราวของชาว 12 นักษัตรที่ชีวิตจะต้องมีทั้งสองด้านเสมอ ด้านมืดด้านสว่างของ 12 นักษัตรขออนุญาตแบ่งเป็นทั้งหมด 4 EP นะคะ EP แรกก็จะเป็นปีชวด ปีฉลู และปีขาลค่ะ เชื่อว่าการที่คนเรารู้และยอมรับด้านไม่ดีของตนเอง แล้วนำมาปรับปรุง ย่อมส่งผลให้ชีวิตมีความเจริญก้าวหน้า ส่วนเรื่องใดของตนเองที่ดีอยู่แล้ว ก็ควรจะรักษาไว้และพัฒนาให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะ ทั้ง 12 นักษัตรจึงมีจุดเด่น จุดด้อย แตกต่างกันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ นักษัตรที่ 1 ค่ะ ท่านที่เกิดปีชวดค่ะ ลักษณะเด่นที่ดีนะคะ เป็นคนรักการเรียนรู้ค่ะ สนใจใฝ่เรียน มีความมานะพยายามในการสร้างฐานะ มีความอดทนสูง บางรายสู้ชีวิตเพียงลำพังก็มีนะคะ แม้เหนื่อยยากเพียงใดก็ไม่ท้อถอย เพราะเป็นคนที่สู้ชีวิตค่ะ คำว่า เป้าหมายมีไว้พุ่งชน เหมาะสมอย่างยิ่งสำหรับคนที่เกิดปีนี้ ส่วนด้านมืดของคนที่เกิดปีชวดนะคะ ต้องยอมรับค่ะว่า แม้คนปีชวดจะหาเงินเก่ง แต่ก็ต้องเหนื่อยกับการทำงานเก็บเงินใหม่ ซ้ำแล้วซ้ำอีก เนื่องจากมีความประมาทในการดำเนินชีวิตค่ะ ทำให้หลายครั้งตัดสินใจผิดพลาดจนเสียเงินไปมากมาย หากเพิ่มความรอบคอบด้านการเงินการลงทุนให้มากขึ้น จะช่วยบรรเทาความเหนื่อยนี้ลงไปได้ค่ะ สำหรับนักษัตรที่ 2 นะคะ คนที่เกิดปีฉลูค่ะ ลักษณะเด่นที่ดี เป็นผู้ที่มีความอดทนอดกลั้น มีความมานะพยายาม มีความเชี่ยวชาญในการทำงานที่ต้องใช้ทักษะเฉพาะทาง และงานที่ต้องใช้ความประณีตพิถีพิถัน ธรรมชาติสร้างคนปีนี้มาให้ทนแดดทนฝนค่ะ จึงมักเป็นคนที่รับได้ในทุกสถานการณ์ ไม่หวั่นไหวกับสิ่งรอบตัวที่เปลี่ยนแปลงไปค่ะ สำหรับด้านมืดของคนที่เกิดปีฉลูนะคะ การเป็นคนประหยัดจนเกินไป อาจเข้าขั้นตระหนี่ บ่อยครั้งมักมีหัวการค้าค่ะ จะทำอะไรก็ต้องคิดไปก่อนว่าตัวเองจะได้ผลประโยชน์อะไรจากเรื่องนี้ จึงทำให้คนเกิดปีนี้ส่วนใหญ่มีเพื่อนน้อยค่ะ มีเพื่อนสนิทเพียงไม่กี่คน คนที่เข้ามาคบค้าสมาคมด้วยก็มักจะระมัดระวังตัวและรักษาระยะห่างค่ะ นักษัตรที่ 3 คนที่เกิดปีขาลค่ะ ลักษณะเด่นที่ดีนะคะ คนปีขาลมักโตเร็วค่ะ มีวุฒิภาวะสูง มีความเป็นผู้ใหญ่เกินอายุจริง ความคิดความอ่านล้ำหน้ากว่าคนในรุ่นเดียวกัน นอกจากนั้นยังมีสติปัญญาที่ดี ตัดสินใจเรื่องอะไรไม่ค่อยพลาดค่ะ ส่วนด้านมืดของคนที่เกิดปีขาลนะคะ มักมีปัญหากับคนวัยเดียวกันค่ะ บางครั้งคุยกับคนรุ่นเดียวกันไม่รู้เรื่องก็มีค่ะ นอกจากนี้นะคะ การที่เป็นคนเก่งหลายเรื่อง และมักพูดอะไรในเชิงแสดงออกว่าตัวเองเก่งกว่า เป็นผู้ใหญ่กว่า จึงทำให้มีทั้งคนรักและคนเกลียดค่ะ คนปีขาลจึงต้องระมัดระวังเรื่องท่าทีในการแสดงออก หากไม่เห็นด้วยกับใคร ก็ควรค่อยๆอธิบายอย่างใจเย็น อย่าพูดจาหักหน้าคนอื่นนะคะ และนี่ก็คือด้านมืดและด้านสว่างของท่านที่เกิดปีชวด ฉลู และขาลค่ะ และเดี๋ยวเราไปพบกัน EP ที่ 2 นะคะสำหรับท่านที่เกิดปีเถาะ มะโรง และมะเสงค่ะ ถ้าคลิปนี้ดีและมีประโยชน์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกระดิ่งติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามช่อง Amuletpura ค่ะ ขอบคุณค่ะ